คนคนนี้เป็นคนที่คุณผู้ชมก่อนจะไปสู้งวดต่อไปต้องเจอเธอ
ค่ะ
เพราะว่า
เธอดังแล้วเธอคือป้าเมาส์
อ่า
ป้าเมาส์แห่งนครสวรรค์ เอ้า
โหต้องบอกว่าชื่อนี้ต้องกู่ก้องบอกให้โลกรู้
ค่ะ
ใช่ครับแล้วจะเจอป้าเมาได้ยังไง
ยังไง
ไปวัด
อืม
ไปวัดที่นี่ครับวัดเทพนิมิตรสว่างธรรมตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องการขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ทีนี้เมื่อไปวัดแห่งนี้คุณจะต้องเจอเจอกับป้าเมาส์
ว้าวป้าเมามาแล้ว
อืม
ต้องมีสอเสือด้วยนะ
ป้าเมา
ป้าเมาส์
เน
อ่ย่าบอกนะว่าป้าเมามาแก้บนอีกอะ
อ่ะใช่อ่ะสิ
เฮ้ย
ก็คนดวงดีอ่ะป้าเมาส์มางวดนี้นำน้ำแดงของคาวของหวานรวมถึงของเล่นเด็กมาถวายให้กับไอ้ไข่เด็กวัดเทพ
ค่ะ
เธอบอกว่าถูกถูกรางวัลลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวเบาๆยี่สิบใบ
เท่าไหร่
ฮะ
อุ้ย
เฮ้ย
คุณเป็นเงิน
ยี่สิบใบเลยเหรอป้าเมาส์มี
ไม่น้อยนะ
โอ้ย
ของดีทำไมไม่บอก
โห
นี่ หลังจากที่ถวายของแก้บนเรียบร้อยนะป้าเมาส์ก็เมาส์ให้เราฟังว่า <laughs> คุณชนะ <laughs> นี่เท่านั้นไม่พอนะจ๊ะ
ยังไงยังไง
ป้าเนี่ยยังไปจุดประทัดให้อีกหนึ่งพันนัดนี่ให้ดูนัดสุดท้ายจุดหมายปลายประทัด
เป็นแบบนี้
ตามนี้ป้าเมาส์ไม่ขอพูดเยอะ
อืม
ค่ะ
พูดเยอะแล้วมัน
เจ็บคออ๋อมันแก่น
<laughs> เอาสักอย่างจะเจ็บคอหรือจะแก่น
เอ้า มันทั้งสองอย่าง
แล้วนี่ป้าเมาทำอะไรอีก
ป้าเมาจุดธูปจุดธูปเสี่ยงทายให้กับไอ้ไข่เอาแล้วเนี่ยเขาว่ากันว่ามันช่างได้ประจวบเหมาะเสียจริงเลยเชียว
ประจวบเหมาะกับ
เออ
เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
โอ
แต่เอางี้แล้วกันมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะเพราะว่ามันเหมือนนับถอยหลังอีกตัวหนึ่งวิ่งขึ้นหน้า
้ อะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรของคุณ
ตัวเลขมันวิ่งถอยหลังขึ้นหน้าไม่ได้
ไปดูกันเอาเองแล้วกันแต่ผมบอกไว้อย่างนี้อะไรที่ว่าเด็ดส่วนใหญ่มักจะเช็ดน้ำตาเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะ
ผมพิสูจน์ด้วยตัวผมเองมาแล้ว
คุณก็เคยมีประสบการณ์เจ็บปวดแบบนั้น
อะไรที่ว่าเด็ด คุณเป็นยังไง
สิบใบครับ
โอ้โห
สิบใบเต็มๆครับ
อ่า
ขนาดนั้น
นั่งเช็ดปาดน้ำตาแล้วทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่าง ช้ำใจ
แต่คุณก็ผ่านมาได้แล้วเนาะ
เข้าใจเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ดิฉันเงียบไปเพราะอะไรรู้ไหมป้าเมาส์บอกว่าเลขท้ายสองตัวยี่สิบใบ
เพราะ
อืม
คิดเครื่องคิดเลขอยู่
<laughs>
ได้ได้เท่าไหร่คะ อุ้ย
ไม่ได้คิดเครื่องคิดเลขอ่ะมันง่ายมากเลย
ยิ่งคิดก็เจ็บใจด้วย
แต่ดิฉันเอาความชัวร์
เออ
ใช่ไหมนะ
เอาเป็นว่าเรื่องโชคลาภมันไม่เข้าใครออกใครแต่ดูข่าวแบบนี้ต้องใช้
ค่ะ
วิจารณญาณ
วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนเรื่องของไอ้ไข่เนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่เล่ากันมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะยังคงต่อเนื่องข้ามมายันปีนี้เลยนะคุณผู้ชมจะพาไปดูคนดวงดีเขาไปแก้บนกับไอ้ไข่แต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปคนเดียว
อืม ครับ อืม
ไปเป็นแก๊งเลย อ้าวดูมากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง
ค่ะ
ครับ
ไปกันที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์นะคะอยู่ที่คลองสิบสามตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีที่นี่ก็มีไอ้ไข่ค่ะที่เนี่ยวัดแห่งนี้ก็มีเหมือนกันนะคะไม่ต้องไปไกลตอนนี้มีแทบทุกจังหวัดแล้วนะคะผู้ที่มีจิตศรัทธาก็มากราบไหว้กันที่นี่แล้วอย่างที่ทราบกันดีว่าวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านไปอ่ะ
อืม อืม
โอ้โหคุณค่ะคนมาแก้บนค่ะ
ยังไง เออ
ค่ะ
กลุ่มคนดวงเฮงเขาก็มาแก้บนกันแล้วคราวนี้เป็นสมาชิกของกลุ่มคนรักรถยนต์
อา
โอ้
เขานำเครื่องเส้นไหว้ต่างๆมาแก้บนกับไอ้ไข่เพราะถูกรางวัลยกกลุ่ม
เอายินดีด้วย
อุ๊ย
ยินดีด้วยจริงๆนะคะไปสอบถามคนดวงดีคนหนึ่งชื่อว่าคุณวีรเทพขวัญวงศ์อายุสามสิบปีคนนี้
ก่อนวันหวยออก
เขาเป็นสมาชิกกลุ่มเขาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือเคยเดินทางมาไหว้ไอ้ไข่แล้วก็มาล้วงไข่ในไหเพื่อที่จะไปเสี่ยงโชคปรากฏว่า
ปรากฏว่า
ถูกกันไปเนี่ยยกกลุ่มรวมไปถึงญาติพี่น้องก็
อา
ค่ะ
เฮงกันไปทั่วหน้านี่ไข่ตรงนี้ที่ไปล้วงในไหนี่นะ
ครับ เอ๊ๆนี่
อ๋อ
ก็เลยครั้งนี้มาแล้วใช่ไหม
ๆครับ
ขออีกสักทีเถอะ
เฮ้ย
อุ๊ย
ล้วงอีกสักครั้งเถอะ
อุ๊ย
อ้าว
ๆ ๆ
ดูซิว่ามันจะได้ดังใจหรือเปล่าก็เลยล้วงไข่ในไหอีกหนหนึ่งเพื่อที่จะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในงวดต่อไป
โอ้โธ่ นี่ ครับ
ดิฉันสงสัยนะ
ว่า
ทำไมในลูกปิงปองมันมีเลขสองหลัก
ค่ะ
และแปลว่าในไหอ่ะจะมีลูกปิงปองทั้งหมดกี่ลูก
เออ เฮ้ยก็แสดงว่ามีเกือบเกือบร้อยลูกไหม
ใช่ไหมน่าจะมีแบบเก้าสิบเก้าโอ้ยร้อยอ่ะเป็นร้อยอ่ะ
ก็มันก็ไม่แน่หรอกเรา
ซึ่งถ้าไหแค่นี้มันไม่น่าจะใส่ปิงปองได้เป็น
นั่นน่ะสิ
เออแต่เราก็ไม่รู้จริงๆไงว่าตอน
ร้อยไง
ค่ะ
ใส่เป็นยังไงนะเพราะว่าเราจะมาสงสัยกันเรื่องแบบเนี้ยเราก็ไม่ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะน้องใบตอง
อืม เอาเป็นว่า เราต้องไปล้วงดู
นี่ไงความสงสัยของเขามันมีมีจุดประสงค์
อาสุดท้ายแล้ว
เขาต้องการจะไปพิสูจน์ด้วยตัวเองถูกไหม
ไปล้วง
ใช่เวลาเราสงสัยเราหาคำตอบ
ค่ะ แต่ดี ดีอย่างหนึ่งนะน้องใบตองคุณชนะที่เป็นเลขสองหลักในลูกเดียว
อืม
บางทีเราเวลาจำกัดไง ล้วงทีเดียวปุ๊บ อ้าวได้มาสองเลย
จบเลย
ครบเลยพอจบแล้วกลับบ้านได้
คุณแม่ชิสารีบไปไหนครับ
<laughs> ไปอีกหลายที่ต้องไปตระเวนไหว้หลายวัด
เอามีลูกเขาต้องเลี้ยงลูก
อ๋อ
เวลาเป็นเงินเป็นทอง
ค่ะ
ลูกสองแล้วนะ
ได้ค่ะ
ต้องประประกาศต่อไหม
<laughs> พอแล้วค่ะ
ค่ะ
คิดว่าไม่บอกก็คงรู้แล้วแหละ
เออ
นะคะคุณชนะนะ